โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวมาต่อกันที่คำสั่งนะครับ ตัว chamfer นะครับ EX13 นั่นเองเปิดตัวอย่างขึ้นมาเลยนะครับ chamfer EX13 จะเห็นว่าตัวฝั่งด้านขวามือเนี่ยทำการลบมุมไปแล้วนะครับ แบบ chamfer คือมันไม่ได้โค้งมนนะครับ แต่ว่ามีขนาดเท่ากับ 5 มิลลิเมตรคูณ 5 มิลลิเมตรตรงนี้นะครับ ทั้ง 4 มุม นี้ใช้ยังไงนะครับคำสั่ง chamfer อยู่ตรงนี้เลยนะครับ chamfer fillet คลิกคำสั่ง chamfer ไป 1 ครั้งนะครับ เขาจะถามว่าเอาแล้วมุมที่ต้องการ chamfer นะครับ เท่าไหร่ ให้เราใส่เป็น 5 นะครับ แล้วก็จริงๆมีหลายแบบมากเลยนะครับ จะเป็นแบบ full แบบ partial นะครับ หรือ without cutting ก็ได้นะครับ ก็ลองดู ให้เราเลือกเป็น full ก่อนแล้วกันนะคลิกโอเคไป แล้วนำเมาส์นะครับมาคลิกที่เส้นที่ต้องการจะ chamfer นะครับ ก็คือมุมนี้ เราต้องการ chamfer มุมนี้นะครับ ก็คลิกที่เส้นด้านบนนะครับ แล้วก็เส้นด้านข้าง 1 ครั้งจบนะครับ จากนั้น ต่อเลยก็ได้นะครับ ถ้าจะทำมุมนี้ด้วยก็คลิกเส้นบนและเส้นข้าง นะครับ คลิกเส้นล่างเส้นข้าง นะครับ เส้นล่างเส้นข้าง แล้วกด enter ออกไป เรียบร้อยนะครับ จบ การใช้งานคำสั่ง chamfer ง่ายมากเลยนะครับ โอเค ต่อมาให้เปิดตัวอย่างนะครับ 14 คำสั่ง fillet เหมือนเดิมเลยนะครับ รูปเดิม แต่เปลี่ยนจาก chamfer เมื่อกี้เป็นคำสั่ง fillet ก็มาที่คำสั่งนะครับ fillet ใส่รัศมีไป 5 นะครับ คลิกโอเค แล้วก็เหมือนเดิมเลือกเส้นบนเส้นข้างนะครับเส้นบนเส้นข้าง เส้นข้างเส้นล่างอะไรพวกนี้นะครับ อยากลบมุมไหนก็ทำตามนั้นเลยอ่ะเหมือนจะเอ๋อนะครับ เหมือนจะเอ๋อ เหมือนจะพอจะลบมุมนี้แล้วมันเอ๋อไปเลยนะครับลองใหม่ 1 2นะครับมุมนี้ได้ไหมได้อยู่นะครับแล้วมุมนี้โอเค ได้นะครับ แล้วก็กด space bar ไป คือบางทีเนี่ยพอเนื่องจาก program มันเป็นปีเก่าๆนะครับ แล้วเป็นซอฟต์แวร์ฟรีด้วยเนี่ย มันก็จะมีความเอ๋อบ้างนิดนึงนะครับ แต่ยืนยันว่าใช้ได้แน่นอนนะครับ ใช้งานกับเครื่องเลเซอร์อะไรพวกนี้นะครับได้นะครับ ก็ เปิดตัวอย่างที่ 15 นะครับคำสั่งกรุ๊ป คำสั่ง group นะครับ พอดีเมื่อกี้มันติดอยู่ในคำสั่ง ของตัว ex14 อยู่นะครับ ผมก็เลยไปกด esc ทิ้งนะครับ แล้วก็มาที่ ex15 จะเห็นว่ามีโมเดลเยอะแยะไปหมดเลย นะครับ ทีนี้เวลาเราย้ายเนี่ยเราก็ต้องเลือกทั้งหมด และถ้าสมมุติเรามีแบบเยอะๆนะครับ มันจะเลือกยากแล้วไง ก็อาจจะบางทีอาจจะใช้คำสั่งตัวนี้เลยนะครับ ที่ชื่อว่าคำสั่ง group ได้นะครับ grouping อยู่ตรงไหนเอ่ยนะครับ grouping โอเค ไม่เป็นไรนะครับ หาไม่เจอ เดี๋ยว ไม่อยู่ตรงนี้ ไม่เจอนะครับให้เราพิมพ์ gr เลยนะครับ group นะครับ เป็น new group เป็นกรุ๊ปนะครับ อันที่2เนาะกด enter เข้าไปนะครับ เขาจะให้เราตั้งชื่อกรุ๊ปนะครับ เป็นกรุ๊ป1แล้วกันนะครับ จากนั้นเลือก new group แล้วก็ reorder นะครับ โอเค reorder ไปแล้วก็เลือก add นะครับ แล้วก็ add พวกนี้ทั้งหมดเลย กด space bar 1ที แล้วก็โอเคไปนะครับ จะเห็นว่าผมไปคลิก เลือกตรงนี้นะครับ1ทีก็เป็นการเลือกทั้งหมดเลยโอเคไหม นะครับ นี่คือวิธีการใช้งานคำสั่งกลุ่มนะครับ ไปต่อกันที่ ex16 นะครับ dimension หรือการบอกขนาดนะครับของตัว โมเดลของเรา ก็เดี๋ยวลองให้น้องๆนะครับ ลองบอกขนาดชิ้นงานรูปนี้ รูปนี้ ให้เป็นดังรูปด้าน ซ้ายมือนะครับ รูปนี้ด้วยนะครับ ให้เป็นดังรูปด้านซ้ายมือ ลองใช้คำสั่งบอกขนาดพวกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งแนวนอนแนวตั้งนะครับ มุม พวกนี้หรือจะเป็น diameter radius นะครับ จนถึงองศาของตัวชิ้นงานอะไรพวกนี้ ลองใช้ครับ แล้วก็ลองเล่นดู อันนี้อาจจะกด pause ไว้ก่อนนะครับ ต่อนะครับมาดูกันที่เฉลย ก็เดี๋ยวผมลองใช้คำสั่ง dimension นะครับ บอกขนาดตัวล่างก่อน โอเค มุมนี้ นะครับ มาถึงมุมนี้ 40 นะครับ มุมนี้ มุมนี้นะครับ เราสังเกต endpoint นะโอเค แนวนอนหมดแล้วนะครับ ก็ต่อมาแนวตั้ง เส้นนี้ 25 นะครับ เส้นนี้ 35 โอเค มุมนะครับ ก็จะเป็น angle dimension ตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ 115 แล้วก็กดวางลงไปนะครับ แล้วก็มุมตรงนี้ ถึงตรงนี้นะครับ 25 แล้วกดวางลงไป ง่ายนะครับถ้าอยากจะเปลี่ยนตัว ทศนิยมก็ format นะครับ unit ตัวนี้เปลี่ยนเป็น 2 โอเคนะครับ ก็รอบหน้าเนี่ย ถ้าเราบอกตัวนี้ก็น่าจะกลายเป็น 2 แล้วนะครับ ลองดูแนวนอนนะครับ เส้นนี้ 30อ๋อ ยังไม่กลายนะครับ ยังไม่เปลี่ยนเป็นแนวนอน ตรงนี้นะครับ สามารถมาเปลี่ยนที่ตัวนี้ได้นะครับ precision ก็เป็น เปลี่ยนจาก 4 เป็น 2 เนาะนะครับ โอเค นี่แหละ precision นะครับ มาเปลี่ยนได้ หรือถ้าสมมุติเราเปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับ ง่ายๆเลยวิธีการคือเลือกตัวนี้แล้วกด MA นะครับ MA มันคือ Match Crop นะครับ MA Match Crop ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือก Object เลือก Object ก่อนนะครับ MA Match Crop นะครับ แล้วก็ไปเลือกตัวนี้เขาก็จะเปลี่ยนให้นะครับ ติ๊กเลือก นี่คือการ Copy Property มันนั่นเองนะครับ โอเค ตัวข้างบนก็ เฉลยนะครับตัวนี้มุมนี้ถึงมุมนี้ 50 นะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใช้ Match Crop นะครับ ในการบอก ขนาดให้มันเหลือแค่ทศนิยม 2 ตำแหน่ง โอเค 25ทำไมอันนี้เป็น 25.5 นะครับ เหมือนตรงนี้ไม่ได้อยู่กลาง center หรือเปล่า ใช่นะครับตัวนี้ โอเค center มันอยู่ตรงนี้นะครับ เป็น 25 มิล ฝั่งนี้นะครับ เป็น 30 กับ 50 อันนี้แสดงว่าผม คือตัวเลขมัน 50 นะครับ เพราะฉะนั้น 50.5 เนี่ย แสดงว่าผมไม่ตรงนะครับ ผมไปจับตัวอื่นขึ้น โอเค ก็จับจุดสีฟ้าย้ายไปเนาะ ลองเปลี่ยนจากตัวนี้เป็น รัศมีบ้างนะครับ 7.5 โอเค แล้วก็ขนาด ระยะห่างวงกลมกับขอบนะครับ กับวง center วงกลมกับขอบด้านล่าง โอเค ครับแล้วก็ เส้นผ่าศูนย์กลางตัวนี้ 5 มิลนะครับ เรียบร้อย แต่ตัวนี้เขาบอกเป็น R นะครับ รัศมี ก็ 2.5 แล้วก็ระยะจาก center วงกลมมาถึงตรงนี้ 25 มิลนะครับ ก็วิธีการบอกขนาด ก็ประมาณนี้ครับ เครื่องมือก็อยู่ตรงนี้หมดเลย ก็เดี๋ยวเปิดตัวอย่างที่ 17 มาเลยครับ ตัวอย่าง print นะครับ ก็คือ print เนี่ยอาจจะเอาแบบตัวนี้นะครับ 2D เป็นออกเป็น PDF หรือเป็นรูปภาพนะครับ JPEG ได้เอาไปทำงานอื่นต่อนะครับ หรือจะส่งให้พี่ช่างเนี่ยไปทำการสร้างชิ้นงานอันนี้ขึ้นมาก็ได้นะครับ เพราะนั้นตอนเรากด print นะครับ เครื่องหมาย print ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ไอคอน plot นะครับ เขาใช้คำว่า plot หรือ Ctrl P ง่ายๆนะครับ Ctrl P แล้วก็ print เนี่ยมีทั้ง print สีนะครับ print สีเนี่ยก็เลือกเป็น none แต่ถ้าเลือกเป็น monochrome จะเป็นขาวดำนะครับ ถ้าเราเลือกขาวดำก็คือตัวหนังสือพวกนี้ก็จะเป็นขาวดำหมดเลย แต่ถ้าเป็น none นะครับ ตัวหนังสือที่เป็นสีเขียวก็ยังจะอยู่เนาะ ต่อมานะครับ print เป็น PDF ส่วนใหญ่นะครับ กระดาษก็เลือกเป็น A4 ก็ได้นะครับ แล้วก็ plot area ตรงนี้ให้เราเลือกเป็น Windows เขาจะให้เราเลือกกรอบนะครับ endpoint ผมจะเลือก endpoint ตรงนี้มาถึง endpoint ตรงนี้ เพราะว่าผมตีกรอบไว้แล้วว่าจะเอาพื้นที่นี้นะครับ แค่นี้ โอเค endpoint ตรงนี้มาถึง endpoint ตรงนี้ จากนั้นนะครับกด preview ดู โอเคนะครับ แล้วก็ print ออกมา เซฟไว้ที่หน้าจอนะครับ เป็น ex17 หนึ่งอันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ก็จะเป็นไฟล์เป็น PDF เนาะ อย่างนี้นะครับ เอาไปให้พี่ช่างหรือไปคุยกับคนอื่นได้นะครับ ที่เขาดูแบบเป็นแล้วเขาสร้างชิ้นงานให้เราได้เนาะ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวที่มาที่ program ต่อ สุดท้ายนะครับใกล้แล้วให้เราเปิด ex18 นะครับที่เป็นรูป giraffe ตัวนี้เดี๋ยวไปใช้ในเครื่องตัดเลเซอร์นะครับ ซึ่งจะสอนต่อไป อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ อันนี้เปิดมาให้ดูเฉย แล้วก็สุดท้ายนะครับของวันนี้ก็คือ name plate การใส่ตัวหนังสือนั่นเองนะครับผมลบตัวหนังสือ Fab Lab ทิ้งนะครับ แล้วก็ Copy วงกลมกับสี่เหลี่ยมออกมานะครับ CO แล้วก็ Copy ออกมา คำสั่งนะครับ จะเป็น add นะครับ multi line text ตัวนี้ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วก็คลิกพื้นที่ข้างในแล้วก็ตีกรอบขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปนะครับ สมมุติเป็น Fab Lab ก็จะมีตัวหนังสือนะครับ หรือฟอนต์เนี่ย ให้เราเลือกแล้วแต่เครื่องเรานะครับ ที่เรามีเนาะว่าจะมีฟอนต์แบบไหนบ้างนะครับ ผมเลือกเป็นฟอนต์แบบนี้แล้วกัน แต่ตอนเลือกนะครับ ข้อสังเกตก็คือต้องให้เรามาทำไฮไลท์ที่ตัวหนังสือก่อนนะครับ แล้วค่อยเลือกเปลี่ยนเขาถึงจะยอมเปลี่ยนให้นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ใช้คำสั่งสเกลก็ได้นะครับ ขยายชิ้นงานให้ใหญ่ขึ้นปึ๊บใหญ่ขึ้น 2 เท่านะครับ แล้วก็ move ลงมาอะไรประมาณนี้ ทีนี้เวลาการเซฟนะครับ ให้เราเซฟออกไปเป็น DXF ไฟล์เนาะเพื่อที่จะไปใช้งานกับเครื่องตัดเลเซอร์ หรือ CNC หรืออื่นๆนะครับ ที่ทำงานในระนาบ 2 มิติเนาะ x y นะครับ ก็อย่างตัวอย่างนี้ก็คือ save นะครับ save as ไว้ที่ desktop แล้วก็เลือกเป็นนามสกุล คือถ้าเป็นไปได้เนี่ยนามสกุลเก่าที่สุดเลยก็ได้นะครับ เผื่อเครื่องของช่างคนนั้นเนี่ยเขามี AutoCAD ที่มี license อยู่เป็น license เก่านะครับ คือถ้าเราเลือกไป 2013 เนี่ย แล้ว AutoCAD ของช่างเขาอยู่ 2000 เนี่ยเขาจะเปิดไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลือกต่ำๆไว้โอเค แล้วก็เซฟเป็น DXF ไฟล์ไปนะครับ ก็จะไปใช้งานกับเครื่องตัดเลเซอร์ หรืออะไรพวกนี้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมี EP ต่อไปนะครับ ที่เป็นการนำแบบจากโปรแกรม NanoCAD นี่แหละ ไปใช้งานในการตัดเลเซอร์ เพื่อสร้างชิ้นงานจากเครื่องตัดเลเซอร์นะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีวิดีโอดีๆ แบบนี้ออกมาเรื่อยๆครับ ก็ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ